ข้างแตงกวาสมัยแต่กี้ก็เฮ็ดแนวนี้ล่ะค่ะ หาเหี้ยวไผ่เนาะค่ะมาใส่ เพิ่นก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มทาวแล้ว ทาวยอดแล้ว ฝั่งนี้เป็นข้าวโพดนะคะ ลมพัดปลิวไสว เมื่อวานนี้ดูดน้ำใส่ละค่ะ แล้วก็ตักน้ำใส่อยู่ แต่ว่าหน้าดินนี่แห้งเร็วมาก แห้งเร็วมาก เบิ่งแหน่ค่ะ โอ้ ยอม บ่ได้แม่นธรรมดาเด้อ คนผู้เดียวเนาะค่ะ แล่นหลบหน้าหลบหลัง รดต้นแตง แตงกวาเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ล่ะค่ะ ต้นแตงกวา แล้วก็มารดต้นข้าวโพด คนผู้เดียวหลบหน้าหลบหลัง <laughs> เช้าเวียกหนึ่ง สายมาก็เวียกจั่งหนึ่งล่ะค่ะ ค่อยเฮ็ดค่อยสู้ไปนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ขายก็ถือว่าได้กินเนาะค่ะ แตงกวานี่ เริ่มออกหมากแล้วค่ะ เริ่มเห็นผลผลิตแล้ว โซกันดังแท้น้อ นี่ล่ะค่ะ โตที่ จั่งใดล่ะนี่ ผลผลิตนะคะ ต้นแตงกวา จั่งใดเนาะพี่น้อง บ่อยากทาวเครือ อยากทาวไปตามอันนั้น อยากทาวไปตาม อยากทาวไปตามดินค่ะ ฝั่งนี้คือกัน เนี่ย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ขยับออกมาแบบนี้ อยู่กับสวนเนาะค่ะ ก็ความสุขอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถามว่ามีความสุขแบบใด เพราะว่าจักปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ 15 ปีเนาะพี่น้อง ที่นุ่มปลูกผักปลูกอันนี้ หลังจากนั้นก็คือเดินสายการทำงานนะคะ พอมีเวลาเนาะค่ะ เอามาปลูกเบิ่งกันนะ บัดนี้ก็เป็นตาอีตนอยู่ดอกพี่น้อง ต้นแตงกวา อีตนหม่องใดบ่ อีตนตอนว่าเพิ่นสิขยาย ว่าเพิ่นสิทาวเครือได้หลายๆ ก็บ่เด้อค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวนี่ เพิ่นบ่ทาวค่ะ เพิ่นหนาว ก็จั่งว่านั่ง <laughs> ตุปุติปิอยู่พี่น้องเอ้ย ต้นแตง แต่ว่ามันถึงระยะเวลา ถึงระยะเวลาคุณก็ต้องออกดอก ออกหมาก ออกผลเนาะค่ะ ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็จนหัวของคุณป้าก็แบบเดียวกัน